พบกับอาร์โนไงอานี่ แน่ใจหรือว่าถ่ายรูปตรงนี้ได้ อาร์โนฉันมีข่าวร้าย รัฐบาลแต่ละประเทศทั่วโลกถูกล้มล้างและปกครองโดยเผด็จการ ใช่ มันก็พอมีข้อดีอยู่ ไม่มีใครสามารถย้ายประเทศได้อีก และทุกคนต้องทำงานเพื่อความมั่งคั่งและชื่อเสียงให้กับประเทศตัวเอง ส่วนข้อเสีย ภายใต้การปกครองนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยในบ้านเรือน แต่เป็นคุก เพราะกฎหมายของประเทศพวกนี้มักเข้มงวด และบางครั้งก็ประหลาด นายลืมความสะดวกของโลกอารยธรรมไปได้เลย เพราะเศรษฐกิจระหว่างประเทศกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ละประเทศจะทำงานเพื่อตัวเองเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากประเทศเราไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ อย่างการผลิตรถยนต์ เราก็จะไม่มีรถใหม่ให้ใช้ สิ่งที่ทุกคนหาได้ก็จะเป็นแค่จักรยานห่วยๆคันหนึ่ง ถึงแม้โซเชียลมีเดียจะไม่หายไปทั้งหมด แต่หากนายอยากคุยกับเพื่อนแบบส่วนตัว คงต้องทำในป่าลึก แล้วก็เปิดวิทยุดังๆกลบเสียงด้วย ตอนนี้หากนายจะตัดผม ทรงผมของนายต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ตรวจการประจำท้องที่ ซึ่งมันก็ไม่มีให้เลือกมากเท่าไหร่นะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ แต่ละประเทศต่างระแวงถึงภัยคุกคามต่อกันเอง ดังนั้นทรัพยากรเกือบทั้งหมดจะถูกใช้ในการส่งเสริมกำลังทหาร และแล้ววันใดวันหนึ่ง ใครสักคนคงต้องเป็นประสาทและกดปุ่มสีแดง อาโน นายช่วยโลกเอาไว้ ใครจะไปคิดว่าคนตาบอดสีอย่างนายจะช่วยโลกไว้ได้